สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และแฟนๆ ของช่อง ทีเด็ด คิงส์คาน ครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้ ฟุตบอลลีกใหญ่ๆ ก็ทยอยพักกันไปหมดครับ ก็จะเหลือแต่ฟุตบอลลีกเล็กๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ คิงส์คาน ก็ไม่พลาดครับ เฟ้นหาเอาฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่ลีกรอง คิงคาน ก็เฟ้นหาเอามาวิเคราะห์ให้กับแฟนๆ ของช่องจนได้ครับ โปรแกรมวันนี้ครับที่เอามาฝากมีถึง เจ็ด คู่ด้วยกัน ทั้งไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกโรมาเนียซูเปอร์ลีก ลาลิกาสเปนสอง หรือว่าเซกุนดาดิวิชั่น เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่ง และไปปิดท้ายที่ฟุตบอลในรอบเช้าครับ อาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่น เรียกได้ว่าเอามาฝากแบบครบเครื่องครบครันเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันได้เลยครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆ ที่จะมีทีมงานมืออาชีพเนี่ยหยิบเอาคู่ฟุตบอลคู่ที่ดีที่สุดคู่ที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำผลประกอบการได้ดีหยิบเอามาวิเคราะห์แบบเข้มข้นครับทั้งในด้านสถิติและข้อมูลอัปเดตของตัวนักเตะจนได้คู่ที่ดีที่สุดครับและเอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่มทุกวันครับมีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการที่สำคัญครับไม่มีเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นกับปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มเรามีสมาชิกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วเป็นเครื่องยืนยันถึงความไว้วางใจที่สมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีให้กับเรามาอย่างยาวนานเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็แอดเข้ามารับทีเด็ดกันได้เลยครับที่ ไลน์ แอด เค เค แปด หก แปด มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราจะปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับผมรับประกันเลยครับว่าเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกสำหรับวันนี้กันเลยครับไปเปิดหัวกันที่ฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับนครปฐมยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับเจ้าถิ่นเมืองทองยูไนเต็ดครับอันดับในตารางตอนนี้เนี่ยทั้งหมดมีสิบหกทีมเมืองทองอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งมาสิบนัดชนะสามเสมอห้าและแพ้ไปสองส่วนทีมเยือนนครปฐม เอฟ ซี เนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบหกครับเป็นบ๊วยของตารางแข่งมาสิบเอ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปแปดผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยไม่ดีเลยครับมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเสมอไปสองและแพ้ไปสองนัดล่าสุดของเมืองทองยูไนเต็ดเป็นศึกฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเมืองทองออกไปเยือนไดนามิกเฮิร์บเซบูทีมจากลีกฟิลิปปินส์เมืองทองไปถล่มก็ถึงในถิ่นเลยครับเก้าประตูต่อสองส่วนนครปฐมทีมเยือนเนี่ยผลงานห้านัดล่าสุดไม่ได้ต่างกันเลยครับมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเช่นเดียวกันแพ้ไปถึงสามแล้วก็เสมอหนึ่งนัดล่าสุดของนครปฐมเป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานครปฐมเนี่ยออกไปเยือนอุทัยธานีฟอเรสต์แล้วก็ไปแพ้อุทัยธานีฟอเรสต์ครับสองประตูต่อหนึ่งสถิติการเจอกันของทั้งคู่ในห้าครั้งล่าสุดเนี่ยเจ้าถิ่นเมืองทองครับเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเพราะว่าห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเมืองทองเอาชนะนครปฐมไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งเท่ากับว่าห้าครั้งที่เจอกันเนี่ยนครปฐมไม่สามารถเอาชนะเมืองทองได้เลยสักครั้งครับความพร้อมของเมืองทองยูไนเต็ดวันนี้ครับกุนซือจิโน่เลตติเอรี่เนี่ยวันนี้ไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยครับตัวหลักๆอยู่กันครบพร้อมให้เลือกใช้งานทั้งทรงวุฒิไครควรทริสตองโดอาลีซิโซโก พิชาอุทรา เฟลิซิโอบลาว แล้วก็ปรเมศอาจวิไลอยู่กันครบครับ ด้านทีมเยือนนครปฐมวันนี้ก็ไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันครับ ตัวหลักๆอยู่กันครบครับ พร้อมให้เลือกใช้งานเช่นเดียวกัน ทั้งวาลโดซัวเรส ทาคุอิโตะ เลสลี่อับโบ นันทวัฒน์กกฝ้าย เจนรงค์ภูผา เวลโกฟิลิโปวิช พร้อมลงสนามสำหรับเกมในวันนี้ทั้งหมดครับ เงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเมืองทองยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มของนครปฐมทีมเยือนตอนนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆครับ เสียประตูแทบจะทุกนัด สิบ เกมล่าสุดในลีกเนี่ยยังชนะใครไม่ได้เลย เกมในบ้านของเมืองทองที่เล่นมา หก นัดล่าสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ สอง ก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับ ยังไงวันนี้เนี่ยเงื่อนไขที่เปิดออกมาเชียร์เจ้าถิ่นเมืองทองไว้สบายใจกว่าครับ เพราะเกมรับของนครปฐมเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับ ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเมืองทองยูไนเต็ดครับ ฟันธงเมืองทองจะเอาชนะนครปฐมไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูง คู่ที่สองไปที่ลีกโรมาเนียซูเปอร์ลีกกันครับ ในคู่ระหว่างกอเรียบูซัวเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับปีโตลูโปรเอสติ คู่นี้ลงเตะในเวลา ห้าทุ่มตรงครับกลอเรียบูซัวเจ้าถิ่นครับ อันดับในตารางเนี่ยทั้งหมดมี สิบหก ทีม เจ้าถิ่นบูซัวตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับ ลงเตะมา สิบห้า นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ และแพ้ไป แปด ส่วนทีมเยือนโปรเตลูโปรเอสติอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง แข่งมา สิบห้า นัดเท่ากัน ชนะ ห้า เสมอ แปด และแพ้ไป สอง มาดูต่อที่ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นบูซัว ชนะ สอง และแพ้ไป สาม นัดล่าสุดของกลอเรียบูซัวครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากลอเรียบูซัวเปิดบ้านครับแล้วแพ้ต่อ ซี เอฟ อาร์ คลูไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทีมเยือนปิโตคลูโปรเอสติเนี่ยยอดเยี่ยมครับ ห้า เกมล่าสุดของพวกเขาไม่มีเกมแพ้เลย ชนะไป สอง และเสมอ สาม นัดล่าสุดของปิโตลูโปรเอสติก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับปิโตลูเนี่ยออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับแล้วไปเสมอกับเซฟซี่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง Head to Head การเจอกัน ห้า ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปถึง สี่ ครั้งเลยครับแล้วก็กลอเรียบูซัวเจ้าถิ่นเนี่ยแพ้ปิโตลูไป หนึ่ง ครั้งครับเท่ากับว่า ห้า ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันบูซัวไม่สามารถเอาชนะปิโตลูได้เลยสักครั้งครับก็อย่างที่เราเห็นครับจะหนักไปทางเสมอกันซะส่วนใหญ่ความพร้อมของเจ้าถิ่นกลอเรียบูซัววันนี้พวกเขาจะพลาดการใช้งานของโรเบิร์ตซาเซียนูกองหลังตัวหลักครับแล้วก็ลัสเซมเบกอักมาตอฟกองกลางตามมาด้วยมูอามาดูเกอิต้าผู้เล่นในตำแหน่งแดนหน้าครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บคาดว่าวันนี้บูซัวจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นในแดนกลางก็จะใช้อเล็กซานดรูอิสฟานเคลาดูบูเดสคูแล้วก็อเล็กซานดรูยีป้าลงทำเกมร่วมกันครับส่วนหน้าเป้าตัวจบสกอร์ของบูซัวในวันนี้ก็จะเป็นริคาโดมาตอสด้านทีมเยือนเปโตรูครับวันนี้ก็จะไม่มีชื่อของวาเลนตินติคูปราการหลังครับแล้วก็ฟลาบริซิโอบายาโนกองกลางยุสตินลูดูคานกองหน้าก็คือสามนักเตะครับที่อยู่ในช่วงพักฟื้นคาดว่าวันนี้เปโตรูเนี่ยจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยจะวางอเล็กซานดรูทูโดรีเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเปโตรูเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ จุดห้า วิเคราะห์แบบนี้ครับเจ้าถิ่นบูซัวเนี่ยถึงแม้วันนี้จะได้เล่นในบ้านแต่ว่าฟอร์มที่แพ้มาต่อเนื่องสองเกมติดต่อกันแบบยิงใครไม่ได้ด้วยก็น่าจะรู้ถึงปัญหาว่าตอนนี้เกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะฝืดครับด้านฝั่งทีมเยือนเปโตลุนพักหลังก็หนักไปทางเสมอเหมือนกันครับแต่ว่าฟอร์มของพวกเขาเนี่ยยังน่าไว้ใจได้อยู่สถิติการเจอกันเนี่ยก็ข่มอยู่ทางเจ้าถิ่นบูซัวอยู่นิดนึงด้วยกับเงื่อนไขที่เปิดออกมาเลยแนะนำให้เชียร์ไปทางทีมเยือนเปโตลุนดีกว่าครับเผลอๆเนี่ยจะบุกมาสอยบูเซาได้ถึงในถิ่นเลยครับก็ฟันธงครับคู่นี้เปโตลุนจะบุกมาเอาชนะบูเซาได้ถึงในถิ่นครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่สามยังอยู่ที่โรมาเนียซูเปอร์ลีกครับในคู่ระหว่างโอเตลุนกาลาติจะพบกับ ซี เอฟ อาร์ คลูคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงของในค่ำคืนนี้อันดับในตารางของเจ้าถิ่นโอเตลุนเนี่ยทั้งหมดมีสิบหกทีมโอเตลุนอยู่ในอันดับที่สิบครับแข่งมาสิบห้านัดชนะสี่เสมอแปดและแพ้ไปสามส่วนทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ คลูเนี่ยอยู่อันดับที่สี่แข่งมาสิบห้านัดเท่ากันชนะหกเสมอหกและแพ้ไปสามผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นโอเตลุนเนี่ยไม่ดีเลยครับไม่มีเกมชนะเลยแพ้ไปถึงสี่และเสมอไปหนึ่งนัดล่าสุดของโอเตลุนก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโอเตลุนครับเปิดบ้านและเสมอกับโบโตซานี่ไปแบบไม่มีสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของทีมเยือน ซี เอฟ เอ อาร์ ครูเนี่ยยอดเยี่ยมครับถึงแม้ว่าจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่เพราะว่าห้านัดล่าสุดของครูเนี่ยเสมอไปถึงสี่แล้วก็ชนะไปหนึ่งไม่มีเกมแพ้ครับนัดล่าสุดของ ซี เอฟ อาร์ ครูก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครูออกไปเยือนดินาโมบูคาเรสต์ครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง Head to Head สถิติที่เจอกันมาห้าครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเป็นฝ่ายของทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ ครูครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเจ้าถิ่นโอเตลุนไม่สามารถเอาชนะครูได้เลยสักครั้งครับเสมอไปสองครั้งแล้วก็แพ้ต่อ ซี เอฟ อาร์ ครูไปสามครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับโอเตลุนเปิดบ้านและเสมอกับ ซี เอฟ อาร์ ครูไปครับสองประตูต่อสองวันนี้โอเตลุนเจ้าถิ่นก็จะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในแดนหน้าก็จะเป็นเฟเดริกมาเซล สติเป้ยูลิช แล้วก็วาซิลิเยยูลิชที่จะช่วยกันทำประตูอยู่ในแดนหน้าครับด้านฝั่งทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ Cluj วันนี้มาเยือนด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์ครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยพร้อมมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม โดยจะใช้ซิเปรียนเดอักหลุยมุนเทียนูและวิจิลิอูปอสโตลาชีเป็นสามประสานในแดนหน้าที่จะยืนช่วยกันทำสกอร์ในวันนี้ครับเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ ครูเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เจ้าถิ่นโอเตลุนเก้านัดที่ผ่านมาครับรวมทุกรายการแข่งขันเนี่ยยังไม่มีเกมชนะเลยครับเสมอไปถึงห้าแล้วก็แพ้ไปสี่ส่วนทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ ครูเนี่ยสิบเกมล่าสุดพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับถึงแม้ว่าผลการแข่งขันส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปทางเสมอเพราะเสมอไปถึงหกจากสิบเกมล่าสุดครูทีมเยือนก็ยังดูน่าเชียร์อยู่ดีครับเพราะว่าเกมรุกเนี่ยไว้ใจได้เลยยิงประตูได้ทุกนัดครับยังไงวันนี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนครูครับฟันธง ซี เอฟ อาร์ ครูจะบุกมาเอาชนะโอเตลุนได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สี่ย้ายไปที่ศึกลาลิกาสเปนดิวิชั่นสองครับหรือว่าเซกุนดาดิวิชั่นลาคอรุนยาจะเปิดบ้านพบกับเออีบาคู่นี้ลงเตะในเวลาตีสองครึ่งครับเจ้าถิ่นลาคอรุนยาครับอันดับในตารางตอนนี้เนี่ยทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบสองทีมลาคอรุนยาอยู่อันดับที่สิบแปดครับแข่งมาสิบสามนัดชนะสามเสมอสี่และแพ้ไปหกส่วนทีมเยือนเออีบาตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบเสาม แข่งมา สิบสาม นัดเท่ากันชนะ ห้า เสมอ สาม และแพ้ไป ห้า ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นลาคอรุญญาครับชนะไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นเสมอไป สอง และแพ้ไป สอง นัดล่าสุดของลาคอรุญญาก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับลาคอรุญญาออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับไปเยือนคาทาเกนาแล้วก็ไปถล่มคาทาเกนาได้ถึงในถิ่นเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งส่วนห้านัดล่าสุดของทีมเยือนเออีบาย่ำแย่พอกันเลยครับชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามนัดล่าสุดของเออีบาเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันเออีบาเปิดบ้านแล้วแพ้ต่อเอลเช่คาบ้านไปครับศูนย์ประตูต่อสอง Head to Head เจอกันห้าครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปถึงสามครั้งครับแล้วก็ลาคอเนี่ยชนะไปหนึ่งเออีบาก็ชนะคอรุญญาหนึ่งครั้งถือว่าสูสีกันมากๆครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบแปด ครับตั้งแต่สมัยอยู่ที่ลาลิก้าด้วยกันทั้งคู่ลาคอรุญญาเนี่ยเปิดบ้านแล้วก็เสมอกับเออีบาไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งความพร้อมของลาคอรุญญาในวันนี้ครับผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยจะมีสี่คนด้วยกันนั่นก็คือไคเม่ซานเชสซิโมนาบาโรโอเมนูเก้ฟูรูและก็โคเซอังเคลก็คือนักเตะสี่คนที่มีอาการบาดเจ็บครับอยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่วันนี้คาดว่าลาคอรุญญาเนี่ยจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม โดยจะใช้ลูคัสเปเรสเบเบโตแล้วก็เยเรมี่เอนันเดสยืนช่วยกันทำประตูอยู่ในแดนหน้าวันนี้ครับด้านทีมเยือนเออีบามีผู้เล่นที่บาดเจ็บสามคนเช่นเดียวกันครับก็จะมีเชมาโรดิเกสมาเทอุสเปเรล่าแล้วก็อังเคลตรอนโชการจัดทัพในวันนี้เนี่ยก็คาดว่าเอบีบาเนี่ยจะกลับมาใช้ระบบหลัก สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะใช้เชเบอัลกาอินแล้วก็อันโตนิโอปวยตรัสตามมาด้วยโตนี่บียาคอยทำเกมรุกอยู่ในแดนกลางครับและก็จะให้จอห์นบาติสตาเนี่ยยืนเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าวันนี้เงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าถิ่นคอรุญญาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิเคราะห์แบบนี้ครับถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยเจ้าถิ่นลาคอรุญญามีทิศทางในเชิงบวกที่ดีกว่าครับเพราะว่าในเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเล่นเกมเยือนและไปถล่มคาตาเคนาไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนักเตะก็เริ่มกลับมามีความมั่นใจครับส่วนเออีบาทีมเยือนครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้เอลเช่คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อสองนับว่าส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะอยู่พอสมควรวันนี้เนี่ยก็ออกมาเยือนอีกเกมก็ไม่น่ารอดจากถิ่นของคอรุญญาไปได้ครับให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นลาคอรุญญาเลยครับฟันธงครับคอรุญญาจะเอาชนะเออีบาไปได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่ห้าครับไปที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งโฮโบลจะเปิดบ้านพบกับฮิลลี่ลอตทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงอันดับในตารางของเจ้าถิ่นโฮโบลครับทั้งหมดมีสิบสองทีมตอนนี้เจ้าถิ่นโฮโบลอยู่ในอันดับที่แปดแข่งมาสิบห้านัดชนะห้าเสมอสามและแพ้ไปเจ็ดส่วนทีมเยือนฮิลลี่ลอตนี่อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางครับแข่งมาสิบห้านัดเท่ากันชนะห้าเสมอห้าและก็แพ้ไปห้าส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นโฮโบลไม่ดีเลยครับชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไปถึงสี่นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นโฮโบลก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโฮโบลออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับไปแพ้ต่อเอสเบิร์กสามประตูต่อสองแล้วก็มาดูที่ห้านัดล่าสุดของทีมเยือนฮิลลี่ลอตกันบ้างครับ ถือว่าทำผลงานใช้ได้เลยครับเพราะว่าแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับในห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะไปถึงสองแล้วก็เสมอไปสองนัดล่าสุดของทีมเยือนฮิลลี่ลอตเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันฮิลลี่ลอตเปิดบ้านแล้วชนะต่อฮาวิโดฟไอเอฟไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สถิติ head to head การเจอกันในห้าครั้งล่าสุดของทั้งคู่เป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นโฮโบรครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเพราะว่าห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยฮิลลี่ลอตไม่สามารถเอาชนะโฮโบรได้เลยครับเสมอกันไปสามครั้งและโฮโบรเอาชนะฮิลลี่ลอตไปได้สองครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับโฮโบรเนี่ยออกไปเยือนฮิลลี่ลอตแล้วก็ผลจบไปที่เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับวันนี้เจ้าถิ่นโฮโบรเนี่ยจะมาสู้ด้วยระบบ สาม ห้า สอง ครับคู่กองหน้าก็จะเป็นโซเรนอันเดรเซนยืนคู่กับเยสเปอร์คอร์เนลิอุสที่ฤดูกาลนี้เนี่ยลงไปแล้วสิบสี่เกมทำไปได้หกประตูส่วนทีมเยือนฮิลลี่ลอตวันนี้ก็จะมาสู้ด้วยระบบ สาม สี่ สาม ครับสามประสานในกองหน้าก็จะเป็นโทเบียสอันดาวมันเดเอทิมแล้วก็อาเดรียนยูสตินุเซนที่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับลงมาแล้วสิบห้านัดทำไปถึงสิบประตูเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาที่เสมอทีมเยือนฮิลลี่ลอตเจ้าถิ่นโฮโบรครับแพ้มาสามเกมติดต่อกันแล้วส่วนทีมเยือนฮิลลี่ลอตครับกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยชนะมาสองเกมติดแล้วเป็นการชนะทีมอันดับที่สามแล้วก็อันดับที่สี่มาด้วยครับเงื่อนไขเปิดออกมาที่เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนฮิลลี่ลอตครับวันนี้ฮิลลี่ลอตจะบุกมาชนะโฮโบรได้ครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่หกย้ายไปที่ศึกฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นครับในคู่ระหว่างลีเอสตราเปิดบ้านพบกับเบเลสชาฟิลทั้งคู่ก็ลงเตะกันในเวลาตีสองตรงครับอันดับตารางของเจ้าถิ่นเลเอสตาเนี่ยอยู่อันดับที่เก้าครับแข่งมายี่สิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอหกและแพ้ไปเจ็ดส่วนทีมเยือนเบเลสชาฟิลอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่หนึ่งครับเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในขณะนี้แข่งมายี่สิบเอ็ดนัดเท่ากันครับชนะสิบสองเสมอหกและแพ้ไปสามผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นลีเอสตาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับมีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของลีเอสตาก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลีเอสตาออกไปเยือน ซี เอ พลาเทนเซ่ครับเสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของทีมเยือนเบเลสชาฟิลเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับไม่มีเกมแพ้เลยแต่จะหนักไปทางเสมอซะหน่อยเพราะว่าเสมอไปถึงสามแล้วก็ชนะไปสองนัดล่าสุดของเบเลสชาฟิลก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันเบเลสชาฟิลเปิดบ้านครับแล้วชนะต่อคลับอาเลติโกติเกลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับลีเอสตาเปิดบ้านแล้วแพ้ต่อเบเลสชาฟิลไปครับหนึ่งประตูต่อสองวันนี้เจ้าถิ่นลีเอสตาเนี่ยไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนครับคาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สี่ สอง สองหัวหอกในแดนหน้าก็จะเป็นนิโคลัสเบเนกัสยืนคู่กับโจนาธานเอเรราส่วนทีมเยือนเบเลสชาฟิลครับของกุนซือกุสตาโบกินเตลอสวันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานไมเคิลซานโตสกับซานติอาโกกาเซเลสที่อยู่ในอาการบาดเจ็บครับหมดสิทธิ์ลงสนามสำหรับเกมในวันนี้อย่างแน่นอนคาดว่าวันนี้เบเลสชาฟิลเนี่ยจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง อง สาม หนึ่ง มิดฟิลด์ตัวรุกก็จะใช้ฟรานซิสโก ปิซินี เคลาดิโอ อาควาวิโน แล้วก็ติอาโก เฟอร์นันเดส คอยทำเกมร่วมกันครับ หัวหอกตัวเป้าวันนี้ก็จะเป็นไบรอัน โรเมโร เงื่อนไขในคู่นี้ครับ เปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเบเลสซาฟิลเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง วิเคราะห์แบบนี้ครับ เจ้าถิ่นลีเอสตาเนี่ยมีผลงานการเล่นในบ้านที่ดีแบบสุดๆครับ เพราะว่าเก้าเกมล่าสุดที่ได้ลงเตะในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมา เก้า นัดติดต่อกันแล้วครับ ทีมเยือนเบเลสซาฟิลถึงแม้ว่าตอนนี้อันดับในตารางจะเป็นจ่าฝูงก็ตาม แต่ว่าเกมที่เล่นนอกบ้านล่าสุด สาม เกมเนี่ยยังชนะใครไม่ได้เลย วันนี้เงื่อนไขเปิดออกมาแบบนี้ให้ทีมเยือนเบเลสซาฟิลเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นลีเอสตาดีกว่าครับ ผมว่าผลสกอร์ในคู่นี้เนี่ยจะจบลงที่เสมอกันไปครับ สอง ประตูต่อ สอง และสกอร์สูง คู่ที่ เจ็ด ครับยังเป็นอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นอยู่เหมือนเดิมครับในคู่ระหว่างอาร์เจนติโนสจูเนียร์เนี่ยจะเปิดบ้านพบกับบานฟิลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงเช้าอาร์เจนติโนสจูเนียร์ครับอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม แข่งมา ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ หก เสมอ ห้า และแพ้ไป สิบ ส่วนทีมเยือนบานฟิลเนี่ยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับแข่งมา ยี่สิบเอ็ด นัดเท่ากันชนะ ห้า เสมอ เจ็ด และแพ้ไป เก้า ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสจูเนียร์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีเกมชนะไปเพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม นัดล่าสุดของอาร์เจนติโนสจูเนียร์เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เจนติโนสออกไปเยือนเตฟันซ่าไวจัสติเซียครับแล้วก็แพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งส่วน ห้า นัดล่าสุดของทีมเยือนบานฟิลก็ย่ำแย่พอกันครับมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเหมือนกันชนะไป หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดล่าสุดของบานฟิลเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาบานฟิลเปิดบ้านและเสมอกับเบลกาโนไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งสถิติ ห้า นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสครับที่ทำได้ดีกว่าเจอกัน ห้า ครั้งล่าสุดเนี่ยอาร์เจนติโนสเอาชนะบานฟิลได้ถึง สาม ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งแล้วก็แพ้บานฟิลไปครั้งเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาอาร์เจนติโนสเปิดบ้านแล้วเอาชนะบานฟิลไปถึง สี่ ประตูต่อ สอง วันนี้เจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม ครับสามประสานในแดนหน้าก็จะเป็นเอลิเมโนวิเลออสมักซิมิเลียโนโรเมโรแล้วก็โคเซมาเรียเอเลราส่วนด้านทีมเยือนบานฟิลครับวันนี้ก็จะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมลุกก็น่าจะให้ไบรอันกันวานกับโยนาธานโรดิเกสแล้วก็อากุสตินโอบันโดเป็นสามประสานทำเกมอยู่ในแดนกลางส่วนหน้าเป้าจบสกอร์ก็จะเป็นบรูโน่เซปรูเวดาวันนี้ครับเงื่อนไขคู่นี้ที่เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสจูเนียร์เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิเคราะห์แบบนี้ครับเจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสจูเนียร์เนี่ยในเฟสแรกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพวกเขามีคะแนนตามหลังริเวอร์เพลทเนี่ยทีมอันดับหนึ่งแค่เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นแต่ว่าพอมาเฟสที่สองผลงานค่อนข้างน่าผิดหวังครับยี่สิบเอ็ดเกมที่ผ่านมาชนะไปเพียงแค่หกเกมโดยเสมอไปห้าและแพ้ไปสิบส่วนด้านฝั่งทีมเยือนบานฟิลเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเช่นเดียวกันครับพวกเขามีคะแนนเหนืออันดับที่สามจากท้ายตารางแค่เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นและเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ บานฟิลเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูเป็นอันดับสามมากที่สุดของลีกเลยครับบ่งบอกว่าแนวรับนี่ไว้ใจไม่ได้เลยครับพร้อมที่จะเสียประตูได้ทุกเมื่อกับเงื่อนไขที่เปิดออกมาครับเลยแนะนำให้เชียร์ไปทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสจูเนียร์ฟันธงครับวันนี้อาร์เจนติโนสจะเอาชนะบานฟิลไปได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ็ดคู่ที่ King Khan เอามาฝากให้กับแฟนๆของช่องในวันนี้ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าเป็นฟุตบอลลีกเล็กๆเนี่ยบางทีผมอ่านชื่อไปผมยังงงกันเลยครับว่าไม่รู้ใครเป็นใครแต่ผมก็ใช้หลักการวิเคราะห์จากสถิติแล้วก็ข้อมูลที่ได้รับมาอย่างเข้มข้นครับฝากไว้เหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปถึงบทสรุปในวันนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆที่จะมีคู่ทีเด็ด วี ไอ พี ให้กับในกลุ่มสมาชิกทุกวันครับทั้งตัวเน้นและชุดโครงการแบบฟรีๆไม่มีเสียค่าใช้จ่ายก็แอดมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอด เค เค แปดหกแปด สมาชิกปัจจุบันในกลุ่มเราเนี่ยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วต้องลองเข้ามาดูครับรับประกันเลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจริงๆครับเอาละครับมาสรุปกันอีกรอบครับว่าวันนี้ทีเด็ด คิงส์การที่นำมาให้ตามไปเชียร์ตามไปลุ้นเนี่ยมีคู่ไหนกันบ้างคู่ที่หนึ่งครับฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนครปฐมยูไนเต็ดคู่นี้เงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเมืองทองเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเมืองทองครับเกมรับนครปฐมนี่ไม่ไหวจริงๆครับเสียประตูทุกเกมเชียร์ไปที่เมืองทองเจ้าถิ่นครับฟันธงครับเมืองทองจะเอาชนะนครปฐมไปได้สามประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สองครับฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกกอเลียบูซัวเปิดบ้านพบกับปีโตลูโปเอสติเงื่อนไขให้ทางฝั่งทีมเยือนปีโตรูโปเอสติเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนปีโตลูนครับวันนี้ปีโตลูนจะบุกมาเอาชนะบูซัวได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่สามครับยังเป็นโรมาเนียซูเปอร์ลีกอยู่คู่ระหว่างโอเตลุนเปิดบ้านพบกับ ซี เอฟ อาร์ ครูเงื่อนไขคือทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ ครูเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า คู่นี้ก็เชียร์ไปที่ทางฝั่งทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ ครูครับฟันธงครูจะบุกมาเอาชนะโอเตลุนได้ถึงในถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สี่ครับเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนในดิวิชั่นสองเซกุนดาดิวิชั่นลาคอรุนยาเปิดบ้านพบกับเออีบาคู่นี้เงื่อนไขให้เจ้าถิ่นคอรุนยาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นลาคอรุนยาครับคอรุนยาจะชนะเออีบาสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่ห้าครับเป็นศึกฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งโฮโบลเปิดบ้านพบกับฮิลลี่ลอตเงื่อนไขคือเสมอทีมเยือนฮิลลี่ลอตเชียร์ไปที่ทีมเยือนฮิลลี่ลอตครับวันนี้ทีมเยือนฮิลลี่ลอตจะบุกมาเอาชนะโฮโบลเจ้าถิ่นได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่หกครับฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นลีเอสตาเปิดบ้านพบกับเบเลสชาฟิลเงื่อนไขให้ทางฝั่งทีมเยือนเบเลสชาฟิลเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นลีเอสตาครับลีเอสตามีฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆครับฟันธงครับคู่นี้จบเสมอ สองสอง และสกอร์สูงคู่สุดท้ายครับอาร์เจนติโนสจูเนียร์เปิดบ้านพบกับบานฟิลเงื่อนไขคือให้เจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสจูเนียร์ครับอาร์เจนติโนสจะเอาชนะบานฟิลไปได้สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงร่ำรวยกันทุกๆท่านครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ